ตีโมสี่พัน
ดีกับ เอฟ ซี ครับวันนี้มาดู
ตีโมสี่พันผู้โจมัด
เครื่องซื้อมาสี่พัน
เจ็ดพัน
ซ่อมหมด
เนี่ยตัวนี้ลิอะไรตราลิเอาอะไรตัวนี้นี่
เจ็ดพัน อ๋อ
นี่ตัวนี้แหละ
อืมเชียงโมเฮ้ย อันนี้เครื่องซื้อมา สี่พัน
ตีโมสี่พันนี่ผู้ว่าหมื่นเทียง
ซ่อมหมด เจ็ดพัน
เตรียมมาหมื่นเทียง
รถมาหมื่นเจียง
เออสมบัติหมื่นกว่าบาทเพราะว่าเครื่องโคเยอะเขาเครื่องสิบสี่แรง
อื ม เครื่องสิบสี่เรง
อ่ะอันนู้นจะได้เบรกครานู้นยังมันดามมันโตแล้วชุดมันจะโคตรมาลีเลยนี่
อา อารุณกระพุกลุก อารุณกระปุยลุย
คือเจ้าเหรอตู้ เดี๋ยวยนนะ มันจะมุดออกหรอ
มาดูครับ
เย็บเดือนบอดีนะจะคิดจะเตียเย็บแต่ยาเลย
ยังไม่ได้ขับเลยนะครับนี่
เฮียนี่รถเตอร์สำคัญอันนี้ก็มาตรฐานโลกนี่ก็ได้ชื่อกันติดปูก็เป็น เป็นละความจริงอยู่มา
อืม นี่มาบุกถึงอู่ ที่รับทำ
ปิดสู้
เชียงซีเชียงซี น้องมือเชียงซี เธอตุกตุก รับทำด้วยนะครับ รับซ่อมรับทำนู่นตอนนี้ก็กาเจริญนั่นจีเปิดตัวน้อยพุ่เจียงแย่เจียง นี่มามือระบบเกียร์แบบ อันนี้ชงีมเด็กเต้นรุยรอแบบ กระโอบตรุบเด็กกี่เชื่อมหมดทำไม นี่ครับ นี่คือ การระบบ วางระบบเกียร์ของช่างนะครับโจ จะประมาณนี้นะครับ หมดไป ห้าหมื่นแล้วครับ ไม่ได้รวมแคสซีนะ รวมค่าแรงค่าเหล็กค่าช่างนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของจะเอาแบบไหนอีกนะครับอันนี้ก็ เหลือเก็บงานนะครับ แต่เจ้าของจะเอาไปทำเองหรือเปล่าไม่รู้ นี่ เจ สิบสี่แรง ซื้อมา สี่พัน ซ่อมหมด เจ็ดพัน กว่า นี่มาดูช่วงหน้าครับ ก็วางตำแหน่งโมลงโมเล่เรียบร้อยครับ นะครับ ก็ งานเยอะ ก็ทำรูปทรงมาประมาณนี้ก่อน นี่ รอ สายพงสายพานนะครับ ปั่นจากตัวนี้นะครับขึ้นมา ก็ช่างรับทำด้วยนะครับผม ทำตามงบนะครับ คันนี้ทำตามงบเลย นี่ นี่หมด
ใส่ไหม
ฮะบาท
เออที่
นี่ก็
เรียน ตัวตัวตรงก็อยู่ตัวเดียวอุ้ยก็อุ้ยยอดก็ไปตีไป
ยังไง
ไปขาช่วงล่าง
นี่ครับ ดูรายละเอียดประมาณคร่าวๆไปก่อนนะ
บอกตัดตัดล่าง
มุงตุงนั่ง นี่ครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวจะ ติดต่อเบอร์โทรเลยติดคุยกันเองเลย ตอนนี้ให้เซนมาธุระเจริญนะหูเจริญจะนับ